กลับมาอีกครั้งนะคะ คลิปก่อนหน้าก็คือให้หุ่นเดินหน้าได้กับให้หุ่นเดินถอยหลังได้ ทีนี้เราก็จะให้หุ่นหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาครูขอเปลี่ยนจากหมุนซ้ายและหมุนขวาเนี่ยเป็น SpinLeft กับ spin right นะคะหมุนซ้ายก็คือ SpinLeft แล้วก็หมุนขวาก็คือ spin right นะคะตัวนี้ก็คือหลักการนี่คือล้อจะหมุนถ้าหมุนซ้ายหรือ spin ซ้ายเนี่ยล้อซ้ายจะถอยหลังล้อขวาจะเดินหน้า ถ้า spin right ก็คือล้อขวาถอยหลังแล้วก็ล้อซ้ายเดินหน้านะคะเรามาลองโค้ดกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปตัวหุ่นทีนะคะ ในส่วนของลักษณะการ SpinLeft กับ spin right นะคะไปที่ตัวโปรแกรมก่อนนะคะไปที่ This PC เพื่อทำการ Copy นะคะ ไปที่ Local DB หลังจากนั้นก็คือ 3.10 kweena เลขที่ 1 ทีนี้เราก็ทำการ Copy มอเตอร์ตรงนี้นะคะ ก็คลิกขวา Copy คลิกขวาที่ว่างๆ แล้วก็วางนะคะ จากนั้นก็ rename นะคะ ก็ rename เป็น SpinLeft นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ SpinLeft ก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปที่ตัวโปรแกรมนะคะ ก็ Open Project ขึ้นมา ตอบ yes นะคะ แล้วก็ Motor SpinLeft ปึ๊บ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะยังไม่เห็นความแตกต่างของโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวเราต้องปรับแต่งกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มทีละบรรทัดกันเลยนะคะ ก็เราก็จะยึดที่กด SW1 เหมือนเดิมนะคะ บรรทัดตัวที่เราจะแก้ก็คือตัวนี้นะคะ จากตัวเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็น SpinLeft นะคะ ทีนี้ตัวที่สำคัญเนี่ยคือตัวนี้ค่ะ หุ่นของเราจะ SpinLeft ได้เนี่ยก็คือจะต้อง ให้ สังเกตก่อนว่า มอเตอร์ซ้ายหรือมอเตอร์ขวาถ้า SpinLeft เนี่ย มอเตอร์ซ้ายจะเดินถอยหลัง ส่วนมอเตอร์ขวาเนี่ยจะเดินหน้านั่นหมายความว่าเราจะเอาลบตรงนี้ออกนะคะแต่ว่าคงลบที่ 49% ไว้นะคะถ้า SpinLeft ก็คือล้อซ้ายเดินถอยหลัง แล้วล้อขวาเดินหน้านะคะจากนั้นเราตัวที่เราจะคุมเนี่ยมีอยู่2ตัวก็คือ ตรงเดินตัวนี้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเวทนะคะครูขอเริ่มที่1วินาทีนะคะตัวที่เราจะปรับเนี่ยก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะที่เราจะค่อยๆมาปรับ เดี๋ยว พอเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย ก็กดเซฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ที่หุ่นว่ามันจะหมุนได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวครูจะ สาธิตการสปินให้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมกดอัปโหลดนะคะแต่ว่าก่อนที่จะอัปโหลดเนี่ยต้องเช็คก่อนว่าบอร์ดของเราเป็น kit มอเตอร์ V4.0 ไหม หุ่นต่อหรือยังนะคะของครูตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะเดี๋ยวครูจะทำการเชื่อมต่อก่อนนะคะ ตอนนี้หุ่นของครูเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะคะครูก็ทำการกดอัปโหลด พออัปโหลดแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่หุ่นกันค่ะ
เอานะคะครูขออธิบายการ spin ก่อนนะคะก็คือถ้า spin เนี่ย ล้อเนี่ยจะเดินแบบนี้ แบบนี้นะคะแบบนี้ ก็คือ ล้อ ขวาเนี่ยจะเดินหน้า เนี่ยค่ะล้อขวาจะเดินหน้าส่วนล้อซ้ายก็จะถอยหลังแบบนี้ นี่นะคะให้เห็นชัด ถ้าเป็น spin right ก็จะอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น SpinLeft ก็คืออย่างนี้ ถ้ากด SpinLeft ก็คือ มอเตอร์ซ้ายต้องเดินถอยหลังแบบนี้นะคะล้อสังเกตที่ล้อนะคะ ถ้า spin right ล้อขวาจะถอยหลังล้อซ้ายจะเดินหน้า แต่ถ้าเป็น SpinLeft ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะทีนี้มาดูหุ่นของเรากันที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะคะ พอกด ตัวนี้ปั๊บ หมุนจริงไหม นี่แบบนี้นะคะนี่คือ SpinLeft นะคะ
เมื่อเรากด spin เราเขียนโค้ด SpinLeft ได้เนี่ย spin right มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปครูก็จะขออธิบายในส่วนของ spin เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็นักเรียนลองฝึกทำดูก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ